สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pick Card Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้จะมาทำ Pick a Card เลือกไพ่ทำนายใจให้กับเพื่อนๆค่ะ ใน topic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะมีแฟนไหมนะ จะมีคนมาจีบไหมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆต้องเลือกไพ่นะคะ เลือก deck ที่ใช่ที่สะดุดตาสะดุดใจของเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ เริ่มต้นกันที่ deck ที่หนึ่งนะคะ deck แรก deck ที่สอง deck ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะ หนึ่งค่ะ สอง สุดท้ายนะคะ สาม เลือก deck ที่ใช่ที่สะดุดตาสะดุดใจของเพื่อนๆมากที่สุดค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายพร้อมๆกันนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยขอดูตัวตนหลักของคุณหน่อยนะคะ ขอไพ่พลังงานหลักของผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งหน่อยค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะไพ่หมายเลขที่สามสิบห้านะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ แล้วก็ active ตัวเองนะคะ มี power การที่เรามั่นใจในตัวเอง การ เอ่อ เป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณรู้สึกเข้มแข็ง strong นะคะ แล้วก็หยิบจับทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันด้วย เป็นคนที่พร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะลุยเสมอนะคะ พร้อมที่จะผจญภัย แต่ทีนี้ค่ะ ความแรงของเราก็ต้องหมายเลขสามก็คือความมั่นใจ ความมีพลังนะคะ หมายเลขห้าก็คือสตินั่นเองมารวมกันแล้ว พลังงานถ้าเยอะเกินไปอะค่ะ มันก็ต้องมีสติเข้ามาด้วยนะคะ ความเข้มแข็งที่เข้มแข็งมากจนเกินไป มันก็จะกลายเป็นความก้าวร้าวนะคะ ความมีอีโก้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีสติควบคู่ไปด้วยนะคะ พลังงานของการที่เป็นคนโกรธง่ายหายไวนะคะ ก็ต้องมีสติมากกว่าอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะไพ่ช่วยบอกผู้ที่เลือกเด็กที่หนึ่งหน่อยนะคะว่าปีใหม่หน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีแฟนไหมคะ ผู้ที่เลือกเด็กที่หนึ่งจะมีแฟนไหมคะ จะมีคนมาจีบไหมคะ อดีตหล่อหลอมทำให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งและสตรอง ค่อนข้างจะปิดใจนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่ง มีอดีตนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ แต่คุณค่อนข้างที่จะยึดติดกับอดีตนิดนึงนะคะ การเลือกการตัดสินใจบางท่านนะคะ เหมือน มีทั้งการอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ บางท่านก็ยังตัดใจจากอดีตไม่ได้นั่นเองอะค่ะ ความกล้ากล้ากลัวๆนะคะ กลัวอดีตจะซ้ำรอยอีก กลัวจะเจ็บ กลัวจะเลือกคนผิดอีกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะคะ เราก็กลายเป็นคนที่ เหมือนไม่แคร์อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ค่อนข้างจะปิดใจนะ คนที่เข้ามานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของนะ สถานะไม่ชัดเจน คนดีๆอาจจะมีเจ้าของไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่จะมีการเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าค่ะ มีโอกาสเป็นคนเก่าที่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็อาจจะเป็น เพื่อน เป็นรักต่างวัยนะคะ เป็นคนที่เราคุ้นเคยมาก่อน หรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้ มีโอกาสเจอกันนะคะ จาก การเดินทาง การร่วมงาน การ มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานรื่นเริง งานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องน่ายินดีอะค่ะ เราจะเจอเขาตรงนั้นนะคะ จากการไปพบไปเจอเพื่อนนะคะ การเรียนการศึกษาอะไรได้ด้วยนะ การเจอกันด้วยความบังเอิญนะคะ มีโอกาสเป็น มีโอกาสไปเจอกับคนเก่าได้ด้วยนะคะ ปีใหม่หน้ามีทั้งคนเก่าและคนใหม่เลยค่ะ แต่ทุกคนที่เข้ามาล้วนแล้วแต่เจอกันด้วยความบังเอิญทั้งนั้นเลยนะคะ โชคชะตา นำพาให้คุณ ได้เจอคนที่ใช่นะคะ ทั้งใหม่และเก่าสังคมใหม่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ จำเป็นจะต้องเปิดใจและไปแบบช้าๆ แล้วก็มั่นคงนั่นเองนะคะ สรุปแล้วก็คือมีนะคะ ปีใหม่หน้ามีนะคะ มีทั้งคนเก่าและคนใหม่ แต่คุณค่อนข้างที่จะเหมือนยังคงยึดติดกับอดีต บางครั้งก็อยากตัดใจแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ยังคงลังเลและสับสนอยู่ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแม่หมอรู้สึกว่า อดีตที่เคยเจ็บช้ำมาก่อนเนี่ย มันหล่อหลอมทำให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งและสตรองในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็เลือกคนที่ดีนะคะ ที่ดีไม่ใช่ดีต่อใจนะ ดีแล้วก็ชัดเจนมั่นคงด้วยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งหน่อยนะคะ ไพ่บอกว่าออกมาจากพลังงานลบๆ หรือว่า อะไรที่มองไม่เห็นถึงอนาคตนะคะ ไม่มีจุดยืนของตัวเองนะ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองค่ะ ตัดบางอย่างเพื่อการเริ่มต้นใหม่ในบางอย่างนะคะ ก็แม่หมอรู้สึกว่า ในปีใหม่หน้าเนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ น่าจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นนะคะ การเรียนรู้กันไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเข้มแข็งในการตัดใจจากบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่าง ตัดใจสิ่งเก่าแล้วก็เริ่มสิ่งใหม่ หรือตัดใจจากอะไรที่ที่มันไม่ชัดเจนแล้วลองให้โอกาสตัวเอง พยายามทำให้มันชัดเจนให้ได้ ถ้ามันไม่ได้คุณก็ต้อง move on เพราะฉะนั้นปีใหม่หน้าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเริ่มต้นก่อตัว แล้วอาจจะเริ่มชัดเจนใน ปลายปลายปีหรือกลางกลางปีอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง เลยก็ได้ค่ะ ก็ไม่เหงาอย่างแน่นอนน่ะนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่สองนะคะ ก่อนอื่นเลย ขอดูตัวตนของคุณหน่อยค่ะ ขอไพ่พลังงานหลักของผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่สองหน่อยนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ อู้ เป็นหนุ่มสาวที่ขี้กลัวนะคะ ขี้กลัว เริ่มจะไม่มั่นใจในตัวเองแล้ว เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คุณน่าจะเจอแต่ความรักที่แปลกๆนะคะ หรือไม่เราอาจจะแปลกประหลาดก็ได้ <laughs> ก็คือไม่ได้ประหลาดนะ ก็คือเจอคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เข้ากันไม่ได้กับเรา คุยกันไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือไม่ก็เจอแต่คนแปลกๆนะคะ เพราะพลังงานหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เนี่ยค่ะ แยกออกมาหมายเลขสองสำหรับแม่หมอก็คือเหมือนพลังงานของความอ่อนโยนความเซนซิทีฟที่คล้ายๆกับความเป็นผู้หญิงอะนะคะ ก็หมายเลขเจ็ดก็คือความหนักความเหนื่อยนั่นเองมารวมกันก็รู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาของความรักเนี่ย เอ่อ เป็นความรักที่แปลกๆ คนที่เข้ามาก็แปลกๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ค่อยจะได้ดั่งใจเท่าไหร่ รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าปีใหม่หน้าจะเป็นยังไงนะคะ แม่หมอกำลังเข้าใจว่าคุณน่าจะกลัวความรัก กลัวคนที่เข้ามา จนทำให้เราไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใคร หรือไม่คุณอาจจะกำลังรอคนที่คุยกันรู้เรื่อง คนที่เป็น partner คนที่เข้าใจในในความเป็นคุณจริงๆ อย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ช่วยบอกผู้ที่เลือก deck ที่สองหน่อยค่ะว่าปีใหม่หน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ผู้ที่เลือก deck ที่สองจะมีแฟนไหมคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบไหมคะสตินำหน้าเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะคะ สติที่เยอะเกินไปทำให้เราคัดกรองทุกคนที่เข้ามา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเยอะมากจนเกินไป ก็มันเป็นการเหมือนคิดซ้ำไปย้ำมาอย่างเงี้ย กลายเป็นความไม่มั่นใจได้เลยนะคะ มีโอกาสเจอค่ะ เจอจากการเดินทาง การพบเจอเพื่อนฝูงนะคะ เจอด้วยความบังเอิญ เป็นรักทางไกลค่ะ เพื่อนแนะนำได้ด้วยนะคะ เป็นคนต่างชาติได้ด้วยค่ะ แล้วดีไหมคะคนที่เข้ามาค่ะ ก่อนอื่นเลยคุณจะต้องเปิดใจอย่าให้อดีตมาตัดสินปัจจุบันนะคะ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ คุณมีอดีตที่กลัวอยู่นะคะ สติที่มากจนเกินไปทำให้รู้สึกว่า คิดกลับไปกลับมา หรือไม่ก็โลกส่วนตัวสูงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ให้อดีตเป็นบทเรียนนะคะ และความสัมพันธ์ครั้งหน้าของเราอะค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ไปแบบมั่นใจช้าๆ และก็มั่นคงด้วยนะคะคนที่เข้ามาดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะขี้กลัว ขี้กลัวอดีตอะค่ะมีคนมาแอบชอบคุณด้วยนะคะ แต่คุณจะต้องเปิดใจในการที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ปีใหม่หน้าค่อนข้างที่จะเข้ามาประมาณ สองถึงสาม คน แต่ยังไม่ได้ชัดเจน เพราะว่าตัวคุณนะคะ เหมือนกล้าๆกลัวๆที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ คบไปคุยไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าน่าเบื่ออะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ มีเข้ามาอย่างแน่นอน แต่ว่า เอ่อ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะเปิดใจมองพวกเขานะคะ ทำความรู้จักพวกเขามากขึ้นไหมนั่นเองค่ะ แม่หมอเข้าใจว่าคุณน่าจะเจอแต่คนแปลกๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แปลกก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ก็ลอง ศึกษาทำความรู้จักเรียนรู้พวกเขาไปแบบช้าๆนะคะ เลือกคนที่ใช่ค่ะ คนที่คุยกันแล้วรู้เรื่องนะคะ คนที่เอ่อเป็นเหมือนครึ่งหนึ่งของชีวิตของเรา คนที่เข้ามาเติมเต็มอะค่ะ มา support ดูแล ไม่ใช่คนที่มาทำให้เรากลัวเหมือนอดีตอีกแล้ว แต่ว่าอย่าเพิ่งกลัวถ้าเรายังไม่ได้เริ่มต้นนะ ขอไพ่แนะนำให้กับผู้ที่เลือกไพ่ deck ที่สองเลยค่ะ เป็นตัวของตัวเองนะ เติมเต็ม ความรู้สึกดีๆ คือบอกตัวเองในพลังงานบวกทุกเช้าทุกวันนะคะ แล้วก็เติมเต็มชีวิตของตัวเองให้มีความสุขนะคะ มีความสุขกับครอบครัวกับคนรอบข้าง กับใครก็ตามที่เขาดีกับเราอะค่ะ ที่ ที่ เอ่อ เราสามารถเชื่อใจไว้ใจพวกเขาได้นะคะ ลองเปลี่ยนมุมมองของตัวเองดูบ้าง บางครั้งการที่เรารู้สึกว่าเจอแต่คนแปลกๆ ความรักแปลกๆ บางครั้งอะค่ะ เรา เราอาจจะแปลกในสายตาของคนอื่นด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ลองเปลี่ยนมุมมองของตัวเองดูบ้างนะคะ ปีใหม่หน้านะคะ มีพลังงานบวก เข้ามาอย่างแน่นอนค่ะนะคะ เห็นไหมมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางบวก การเติมเต็มความฝันที่เป็นจริงอะค่ะ ไพ่ของเนื้อคู่ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่สองด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเปิดใจนะคะ แล้วก็ไปแบบช้าๆ และมั่นคงค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่สามนะคะ ก่อนอื่นเลยขอดูตัวตนหลักของคุณหน่อยค่ะ ขอไพ่พลังงานหลักของผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่สามหน่อยนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เป็นคนที่ ขี้กลัวนะคะ แต่พยายามที่จะเข้มแข็ง เป็นคนที่อารมณ์โกรธเครียดแค้นนิดนึงนะคะนะคะ เหมือน ที่ผ่านมาคุณน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรดี ดีเกินไปอะค่ะ แล้วพอถูกกระทำปุ๊บ เรากลายเป็นคนที่แบบไม่ยอมใครอีกแล้วประมาณนี้ค่ะ ไพ่หมายเลขที่ ยี่สิบสอง สำหรับแม่หมอจริงๆแล้วมันหมายถึงความอ่อนโยน พอมันมีเลขสองอะ เยอะเกินไปมันกลายเป็นความอ่อนแอค่ะ ที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงการ ที่เราดีเกินไปแล้วผลตอบรับที่ได้มากลายเป็นว่าเราแบบ โอ๊ยเสียรู้ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ พลังงานอาจจะค่อนข้างที่จะ up down นะคะ ค่อนข้างที่จะ ยังไงดี ก็พย- พยายาม balance ตัวเองหน่อยนะคะ มีสติควบคุมอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็ อย่าอ่อนแอจนเกินไปนะคะ เหมือนการเอาคืนนะคะ เหมือนความโกรธที่เราถูกกระทำมาอย่างเงี้ยนะ ทำดีไม่ได้ดีประมาณเนี้ยค่ะ มาดูกันค่ะว่า ค่อนข้างที่จะเจ้าคิดเจ้าแค้นนิดนึงนะ ในอดีตไม่ค่อยจะปล่อยวางสักเท่าไหร่อะ โกรธมากเลยอะไรเนี่ย โกรธจัดนิดนึงอะนะคะ ก็ปล่อยวางค่ะ แล้วมีสติ move on นะคะ กลับมารักตัวเองให้มากๆนะ มาดูปีใหม่หน้ากันดีกว่านะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่สามจะมีคนมาจีบไหม จะมีแฟนไหมคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ มีตัวเลือกอย่างแน่นอนนะคะ แต่คุณจะต้องตัดสินใจ อย่าให้ความอ่อนแอของเราอะค่ะ มาทำให้เรากล้าๆกลัวๆที่จะตัดสินใจนะคะ พลังงานลบนะ ออกมาจากพลังงานลบก่อนเลย ก่อนอื่นนะคะ จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ปัญหาเก่าๆจะจบลงนะคะ อย่าต่อสู้อะไรเลยนะคะ ปล่อยวางนะเพื่อนๆ แล้วก็ให้อดีตเป็นบทเรียนนะคะ คุณกำลังเก็บซ่อนความอ่อนแอของตัวเองไว้อยู่ อย่าลืมเปิดใจนะคะ เลือกมองในสิ่งดีๆค่ะ เริ่มต้นใหม่นะ ขอดูคนใหม่ๆหน่อยค่ะ คนใหม่ๆรออยู่นะคะ มีโอกาสเจอด้วยความบังเอิญนะคะ เจอด้วยหน้าที่การงานการเรียน การสัมมนาหรือว่าการเดินทางมาเจอกันนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานการเงินอะไรอย่างนี้ หรือว่าการศึกษาหาความรู้นะคะ เจอด้วยความบังเอิญนะคะ คน คนนี้เป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องของการเงินการบัญชีเก่งมากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ เขาอาจจะไม่ตัดสินใจสักทีอะค่ะนะคะ อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตาม เราพยายามแล้วนะคะ พยายามทุกวิถีทางวันนี้ปล่อยวางนะ เพราะมีคนใหม่ๆรอคุณอยู่อะค่ะ มีเข้ามาประมาณสองคนถึงสามคนเลยนะคะ ปีใหม่หน้านะ ล้วนแล้วแต่มาด้วยความบังเอิญทั้งนั้น ถ้าให้แม่หมอเลือกนะ ก็จะมีคนหนึ่งอะค่ะที่ ไพ่ใบนี้ต้องดูนิดนึงมันเป็นการเริ่มต้นของความรักนะคะก็คนโสดมาเจอกันนะคะต้องทำความรู้จักและศึกษากันเยอะๆหน่อยเราอาจจะถูกใจเขาตั้งแต่เริ่มแรกเลยมันไวเกินไปนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะอีกคนนึงอะค่ะน่าจะมีอายุมากกว่าคุณหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีตำแหน่งที่มั่นคงนะคะมีความเป็นผู้นำนะมีโอกาสเป็นต่างชาติได้ด้วยแล้วก็ เขาเรียกว่าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ด้วยนะคะเป็นมีตำแหน่งที่ดีนะแล้วก็ อีกคนนึงก็เหมือนที่บอกอะค่ะอาจจะเป็นพนักงานธนาคารหรือเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะผู้จัดการอะไรแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ก็อย่าเพิ่งไปโกรธเขานะคะอย่าไปตัดสินใจเขาทั้งหมดอย่าให้อดีตมาตัดสินแม่หมอรู้สึกว่าคำพูดของคุณนะคะค่อนข้างที่จะแบบอยากจะเอาชนะเพราะฉะนั้น ลดอีโก้ลงลดพลังที่มันแรงลงนิดนึงนะคะการพูดการติดต่อสื่อสารต้องมีสติมีความคิดอย่าระแวงมากจนเกินไปแต่การระวังเป็นสิ่งที่ดีการรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีค่ะนะคะ เลือกคนที่ใช่ที่คู่ควรนะ ปฏิเสธความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนออกไปแต่เปิดใจอย่าให้อดีตมาตัดสินปัจจุบันนะ ขอไพ่แนะนำให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับผู้ที่เลือกเด็กที่สามหน่อยนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะ อยู่บนพื้นฐานของความจริง ไพ่บอกว่าปีใหม่หน้าคุณจะมีช้อยอะค่ะมีทางเลือกเข้ามา ไม่น้อยกว่าสองคนเลยนะคะ เลือกคนที่สามารถเติมเต็มความฝันของเราให้เป็นจริงคือเราต้องมีเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้วแหละแล้วก็มาเลือก เลือกคนที่ครึ่งหนึ่งของเราอะเข้ามาค่ะ partner จริงๆแล้วทำให้ชีวิตช่วงเวลาชีวิตของคุณอะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดนะคะ ปีใหม่หน้ามีเสน่ห์แน่นอนค่ะ แต่เลือกให้ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ให้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดด้วย เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เลือกเด็กที่สามนะคะขอบคุณที่ฟังจนจบจบคลิปค่ะแล้วก็ อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ